ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มคนดูไลฟ์สดของเรานะครับใครที่ขึ้น stream ไปแล้วนะครับใน TikTok เนาะไม่มียอดคนดูเลยนะครับก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยคลิปนี้อาจจะช่วยคุณได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเรามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะครับเพราะหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยแต่ลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะใครที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะก็จะมีให้เรากรอกชื่อผู้ใช้กรอกอีเมลแล้วก็ให้เราตั้งรหัสผ่านของทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้เลือกใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับหลักๆก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของ TikTok กันแล้วกันเนาะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปหน้านี้ได้เลยแล้วก็หาหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของเพิ่มคนดู stream สดอ่าตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์มันก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวแรกก็แล้วกันเนาะสิบห้านาทีพอนะครับวันนี้เนาะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยแล้วก็คัดลอกลิงก์ไลฟ์สดของเรามาได้เลยนะครับประมาณนี้เนาะ จำนวนนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนคนดูไลฟ์สดของเรานะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยแล้วผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันเนาะอ่ะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งร้อยวิวก็ตกอยู่แค่สามบาทเองเนาะก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวๆประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าปลอดการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลือกออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยเนาะก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เรากดไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่สามช่องทางในการชำระเลยนะครับหลักๆก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนได้แบบฟรีเลยนะครับก็สามารถเข้ามารับชมได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่าสามร้อยกว่าเรื่องเลยเนาะมีทางภาคไทยซับไทยนะครับต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก็จะกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีอ่าอยากจะติดต่อแอดมินนะครับมีปัญหาต่างๆนะครับก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็ไปดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีหมวดหมู่แก้ปัญหาแล้วก็ select order ของคุณใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมความนี้ได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับหรืออยากจะแนบสลิปก็ให้เรากด attach file นี้ขึ้นมาได้เลยเนาะอ่ะแล้วกดส่งต่อด้านล่างตรงนี้ได้เลยคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูยอด stream สดของเราดีกว่านะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเรียบร้อยแล้วหรือยังอ่ะตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นเลยนะครับก็ต้องรอสักครู่นะครับเพราะว่าเว็บไซต์ทำรายการตามคิวเนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะขอตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็แล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวเนาะหลังจากที่รอสักพักนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วนะครับก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆนะครับก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับส่งลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ลิงก์มาได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ